พี่หน่อยครับ เอฟ ซี ถามมาว่ากู้วงเงินสินเชื่อไม่ผ่านควรยื่นกู้ต่อไหมแล้วมันจะมีผลอะไรกับการยื่นซื้อรถไหมพี่
กู้เงินสินเชื่อไม่ผ่าน
ครับผม
ควรจะกู้ต่อไหม
ครับ
แล้วมีผลต่อการซื้อรถหรือเปล่า
ใช่แล้ว
อ่ะคำถามนี้แหละเป็นคำถามยอดฮิตเลยแล้วลูกค้าหลายคนมากโดนมาเยอะเลย เดี๋ยวพี่หน่อยจะบอกให้ กู้เงินสินเชื่อไม่ผ่านควรกู้ต่อไหมถ้าครั้งแรกไม่ผ่านควรหยุดได้แล้วลูกค้าบางคนนะคะพี่หน่อยบอกแบบนี้กู้สินเชื่อนะกู้ในไหนกู้ในมือถือแน่นอนพอกู้ในมือถือปุ๊บอ่ะว่างกดจิ้มปังปังปังไม่ผ่านกดใหม่ รอบนี้ไม่ผ่านเดือนหน้ากดใหม่กดอยู่นั่นแหละซ้ำแล้วซ้ำอีกกดเข้าไปหกรอบเจ็ดรอบแปดรอบไม่ผ่านสักรอบเลยหรือผ่านมาแค่อันเดียว เพิ่งจะผ่านด้วยแบบนี้ไฟแนนซ์ไม่ชอบนะคะถ้าคุณจะยื่นกู้ซื้อรถยนต์เพราะฉะนั้นตอบคำถามง่ายๆถ้าคุณจะกู้ซื้อรถยนต์ก็ไม่ควรกู้ขอเงินสินเชื่อผ่านมือถือหรือไปกู้อะไรมาแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณยังไม่อยากได้รถตอนนี้คุณอยากหาเงินใช้อยากกู้เงินผ่านแอปใช้ก่อนส่งเป็นเครดิตไปก่อนหนึ่งปีแล้วค่อยมากู้รถยนต์อันนี้พี่หน่อยเห็นด้วยแต่ถ้าย้อนกลับมาคือถ้ากู้รอบแรกไม่ผ่านหยุดเถอะค่ะลูกค้าคุณอย่าพยายามอย่าพยายามกดเยอะอย่าพยายามตั้งใจขอเพราะอะไรรู้ไหมคะอันนี้พี่หน่อยบอกแบบว่าไม่มีเต็นท์ไหนกล้าพูดนะคะเอาความลับมาบอกเลยไฟแนนซ์มองว่าอะไรรู้ไหม ไฟแนนซ์จะมองว่า คุณร้อนเงินหรือเปล่าคุณเดือดร้อนเงินขนาดนั้นเลยเหรอกดอยู่นั่นแหละต้องการได้เงินขนาดนั้นไม่ผ่านกดยื่นที่อื่นไม่ผ่านกดยื่นที่อื่นกดซ้ำไปซ้ำมาวนหลายรอบแบงค์มองเจตนาแล้วว่าถ้าแบบนี้มีผลแน่นอนแล้วพอคุณยื่นกู้ซื้อรถไม่ผ่านพี่ผมติดแท็กหกเจ็ดครั้งผมจะมายื่นกู้ซื้อรถยนต์ไฟแนนซ์เขาไม่ให้นะคะไฟแนนซ์ธนาคารใหญ่ๆเขาไม่ให้นะคะบอกก่อนเขาไม่ให้ฟังใหม่นะธนาคารใหญ่ๆพี่หน่อยไม่พูดถึง leasing หรืออะไรก็แล้วแต่เราพูดถึงถ้ากู้กับธนาคารเขาไม่ปล่อยค่ะ น้องปืนรู้ไหมไม่ปล่อยเพราะอะไร
เพราะอะไรครับพี่
ไม่ปล่อยแน่นอนเพราะลูกค้าช้ำมาแล้วค่ะเละมาเลยแหละผ่านมาหกเจ็ดรอบไม่ผ่านหนำซ้ำไม่พอไปโดนเซลล์หลอกจัดรถยนต์มาอีกติดแท็กก็ได้ออกได้สุดท้ายพี่จัดไม่ผ่านเรียบร้อยโรงเรียนจีนค่ะซื้อรถไม่ได้แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้น
อืม เรียบร้อยเลย ครับผม
ย้ำเตือนกันเลยเรื่องตรงนี้กู้ไฟแนนซ์อ่ากู้สินเชื่อไม่ผ่านที่ลูกค้าถามมาควรกู้ต่อไหมหยุดเถอะค่ะอย่ากู้เลยนะคะติดแท็กครั้งสองครั้งพอให้อภัยแต่กู้ เจ็ดแปด รอบอภัยไม่ได้แล้วจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะซื้อรถเลือกเลยอยากได้รถเก็บตัวเองแล้วมาซื้อรถอยากได้สินเชื่อไปทำสินเชื่อให้เรียบร้อยผ่อนมาหนึ่งปีค่อยมาซื้อรถใครที่มีปัญหาแบบนี้นะคะอยากจะออกรถกับพี่หน่อยลองโทรมาปรึกษาพี่หน่อยมีทั้งรถให้คุณเลือกมากมายนี่ก็ยืนอยู่ไททันนะเนี่ยปียี่สิบเอ็ดสวยๆเลยนะคะลูกค้าอยากจะได้กระบะใช้งานผ่อนเดือน สี่ห้าพัน เรามาคุยกันนะคะแล้วพบกันที่พรทิพย์ออโต้คาร์ค่ะ